อย่าให้ทำคลิปพิเศษสรุปเนื้อเรื่องเกมนี้ เรื่องมันเริ่มขึ้นตอนที่มิสเทริโอนั้นบุกไปที่พิพิธภัณฑ์แห่งหนึ่งเพื่อไปเอาจารึกที่มีพลังครอบครองจักรวาลแนวเดียวกับถุงมือเกียนธานอสและแน่นอนสไปเดอร์แมนในยุคของเรานั้นก็ไปห้ามแต่ระหว่างสไปดี้เราเผลอไปต่อยจารึกทำให้แตกเป็นสิ่งเสี่ยงกระจายทั่วมิติอื่นๆซึ่งมิสเทริโอได้ไปชิ้นหนึ่งหลังจากนั้นมาดามเว็บก็โผล่มาแล้วก็มาต่อว่าสไปดี้เพราะเขาทำให้ชิ้นส่วนจารึกนั้นตกไปอยู่ในมือของพวกวายร้ายซึ่งเอาไปใช้ในทางที่ผิด ซึ่งมันไปกระจายอยู่ในมิติยุค Amazing นอ สองพันเก้าสิบเก้า และ Ultimate หลังจากนั้นก็ได้เริ่มภารกิจตามหาชิ้นส่วนทันทีโอเคหลังจากตรงนี้แล้วผมก็ขอตัด เนื้อเรื่องที่มันไม่มีความจำเป็นต่อใน Shattered Dimension นี้ออกไปเลยนะครับผมด่านแรกใน Age หนึ่ง สไปดี้เราได้พบชิ้นส่วนจารึกแล้วแต่โดนคาเว่นปล่อยยาสลบใส่แล้วก็พาไปที่ป่าเพื่อชวนมาเล่นเกมเอาชีวิตรอดในการถูกล่าโดยระหว่างเล่นหลายๆคนอาจจะชอบพอมีให้ต่อยแบบนี่นี่ไงนี่นี่นี่ไง ให้อยากได้อีกก็อีกทีอีกทีอย่างนี้อย่างนี้ แล้วก็ได้ชิ้นส่วนจารึกไปแยกง่ายได้ในยุคนอสไปดี้ไล่ตามพวกโจรที่พบชิ้นส่วนจารึกแล้วก็ได้พบกับฮัมเมอร์เฮดแล้วฮัมเมอร์เฮดก็ได้จับตัวประกันไว้ แต่แน่นอนสไปดี้ก็ช่วยเหลือและชนะฮัมเมอร์เฮดได้สบายๆเหมือนเดิม ส่วน สองพันเก้าสิบเก้า เจอกับฮอปกอบบิน แล้วก็ได้ทำการจู่โจมและโอ้อวดใส่ว่าตนน่ะได้ชิ้นส่วนจารึกไปแล้วก็เลยโดนแย่งกลับ แล้วก็ได้ชิ้นส่วนจารึกมาแบบสบายๆอีกแล้วทำไมมันง่ายจังส่วน ในยุค Ultimate ก็ไปที่โรงงานไฟฟ้าแล้วก็ได้เจอกับเอเล็กโตแล้วก็มาโอ้อวดเหมือนกันหลังจากนั้นเราก็ต้องไปช่วยผู้คนที่อยู่ในโรงงานไฟฟ้าเพื่อ หนีพ้นจากการจู่โจมของเอเล็กโตและก็ได้ชิ้นส่วนจารึกมาในสถานะอุลตร้าแมนทุย และแล้วเราก็มาถึงช่วงที่สองใน Spider-Man Shattered Dimension ใน Amazing นั้นได้เจอกับ Sandman ส่วนนอได้พบกับ Vulture ที่หลังจากที่เราชนะ Hammerhead ไปได้แล้วก็เป็นลายต่อไปแล้วล่ะ Vulture ซึ่งวิธีชนะคือเอาไฟอ่ะไปส่องมันซะแล้วก็แย่งชิ้นส่วนจารึกมาได้เลย ส่วนใน สองพันเก้าสิบเก้า ได้พบกับสกอร์เปียนที่มันจู่โจมพวกตำรวจและไปยังบริษัทอัลเชแม็กซ์เพื่อที่จะนำชิ้นส่วนจารึกไปให้ใครคนหนึ่งซึ่งคือด็อกเตอร์ออโตปุสในเวอร์ชันหญิงสาวนั่นเอง ที่มันทำแบบนี้เพราะสกอร์เปียนต้องการอยากจะกลับไปเป็นมนุษย์อีกครั้งแต่สไปดี้จำเป็นต้องหยุดเขาไว้จริงๆเลยเอาชิ้นส่วนจารึกมาได้ส่วนใน Ultimate สไปดี้ถูกไอเกียร์เดดพูลเชิญชวนไปหาเขาที่มหาสมุทรซึ่งมันทำรายการตนอยู่เพราะบอกว่ารางวัลคือชิ้นส่วนจารึกพอสไปดี้เห็นปุ๊บโอเคไปก็ได้ก็เจอกับเดดพูลแล้วก็ให้ชิ้นส่วนจารึกแบบมาดีๆแปลกนะทำไมถึงมันให้มันดีๆขนาดนี้ พอดูขนาดเท่านั้นแหละ Made in Canada ไอเกียร์จริงๆเลยหมอนี่ซัดซัดจนมันสลบสบายๆแล้วก็ได้ชิ้นส่วนจารึกมา ส่วนจะกลับบ้านยังไงนั้นมันก็อีกเรื่องหนึ่ง <laughs> ระหว่างที่กำลังนำชิ้นส่วนจารึกที่ได้มานั้นมาประกอบกันอยู่มิสเทริโอก็ได้บุกเข้ามาพร้อมจับมาดามเว็บเป็นตัวประกันไว้เพื่อให้สไปดี้ไปตามหาชิ้นส่วนทั้งหมดให้มิสเทริโอเพื่อแลกกับมาดามเว็บใน Amazing เจอทั้งจักเกอร์นอตและซิลเวอร์เซเบิลซึ่งจักเกอร์นอตได้หลบหนีแล้วซิลเวอร์เซเบิลได้ไปตามจับอยู่ซึ่งมันจะพังตึกเป็นชั้นๆเลยในคลิป ที่เราเล่นมาในบริษัทออสคอปสวยจริงๆเลยนะแฮร์รี่เอ้ย ส่วนในนอเจอกับแฮร์รี่ออสบอร์นที่รู้ว่าสไปดี้เรากำลังมาเลยเปิดศึกกันเองแน่นอนสไปดี้ชนะอยู่แล้วแบบง่ายๆส่วนในสองพันเก้าสิบเก้าได้พบกับด็อกเตอร์ออโตปุสเวอร์ชันสาวสวยที่ครอบครองชิ้นส่วนจารึกอยู่และวางแผนที่จะครอบครองโลกระหว่างนั้นก็เถียงกันแบบผัวเมียทะเลาะกัน ใครจิ้นเม้นบอกด้วยนะครับ ใน Ultimate สไปดี้เราได้เข้าไปในฐานชิลซึ่งเจอเรื่องน่าสยดสยองในฐานนั้นเต็มไปด้วย symbiote ของคาเน็ตเราจะต้องไปช่วยพวกหน่วยชิลเพราะการทดลองที่หน่วยชิลทำนั้นโดยการเอาชิ้นส่วนจารึกที่เก็บมาเข้ากับคาเน็ต ทำให้เกิดการคลุ้มคลั่งและหนีไปได้สไปดี้เลยไม่พอใจสักเท่าไหร่แต่เขาจะเคลียร์ปัญหาให้เองและได้ก็ได้ร่วมมือกับหน่วยชิลในการปราบคาเน็ตในรังไข่และด่านสุดท้าย หลังครบชิ้นส่วนจารึกครบแล้วสไปดี้ใน Amazing วางแผนที่จะช่วยมาดามเว็บโดยไม่ต้องให้มิสเทริโอซึ่งเป็นจังหวะที่มันโม้ให้มาดามเว็บฟังก็เลยโดนสไปดี้ฉวยโอกาสขว้างชิ้นส่วนจารึกหนึ่งใส่หัวให้มันสลบเลยแล้วมาช่วยมาดามเว็บได้แต่แต่ แต่ ความซวยของสไปดี้นั้นทำให้ชิ้นส่วนจารึกนั้นได้กลับมารวมตัวเป็นหนึ่งเดียวแล้วมันอยู่ข้างๆมิสเทริโอซะด้วยมิสเทริโอก็เลยยึดจักรวาลไว้ได้อย่างง่ายดายเลยเพราะมีพลังของจารึกทั้งหมด ทางเดียวที่จะชนะได้ก็คือให้สไปเดอร์แมนของเราทั้งสี่ยุคร่วมมือกันปราบมิสเทริโอให้ได้ และแน่นอนที่สุดอย่างยิ่ง คือธรรมะย่อมชนะอธรรมเสมอในเกมสไปเดอร์แมนแล้วสี่ตัวเอ้ยสี่คนได้ซัดลุมมิสเทริโอแบบเมามันเลย ความสงบสุขก็กลับมาอีกครั้ง มาดามเว็บก็ได้ส่งที่เหลือกลับไปมิติตน และสไปดี้ก็พามิสเตริโอนั้นไปที่บ้านแสงสุขคือคุก แล้วก็โชว์ตอนจบแบบอลังการสิ่งนี้ก็คือ ฉันดีที่สุด แล้วก็จบเนื้อเรื่องของ Spider-Man Shattered Dimensions เรียบร้อย เอาล่ะก่อนที่จะไปผมขอให้คุณมาเล่นเกมกันว่า ถ้าคุณได้อยู่ในโลก Spider-Man ทั้ง สี่ ยุคนั้น คุณจะอยู่ยุคไหน บอกเหตุผลที่ชอบ บอกมาได้เลยครับผม แล้วผมจะนำคอมเมนต์ที่คุณเม้นต์มานั้น จะมาขึ้นคลิปเลยครับผม โอเคครับสำหรับวันนี้ผมก็ขอลาตัวไปก่อนนะครับผม อย่าลืมมาเล่นเกมด้วยกันนะครับ สวัสดีครับ